สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาส้ม มาพ่อเฮ็ดก่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยดีใจหลาย พ่อได้จีตำป่น นี่จ้ะ อืม สามสี่ดอกพอดีตำป่นมือแรงเลยจ้ะ คนบ่มาหามันนะนี่ เฮาก็บ่ได้มาทางนี้มื้อเช้านี่ เก็บเฮ็ดก่อนกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าถุงเอาเดียว บอนเดียวเลย มามา นี่อันนี้กระดอกหนึ่ง อืม จ้ะเห็ดก่อ เดี๋ยวหาแนวใส่ก่อน นี่ทางนี้จุ่มนี่งามเลย สองดอก งามงามเลยงามบอนเดียวได้พี่น้องนี่ ดีซีจำปน แซ่บใส่น้ำมันสม พออีกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่มันอยู่ตะพังสั้น สองดอกสามดอก เห็ดกอ เดี๋ยวเบิ่งเอามาอีกก่อนสองดอก อึ๊บ อู้ยงามเด้อนี่ กลับขึ้นมาหอเทือนแล้วป่าลุง ใจจะไปหาจับเด้อ
มีหมดแดงเลย
มันมีบดแดงได้ลูกเมื่อวานนี่เขาเจ้าก็มาส่งต้นหมกม่วงนะต้นละร้อยซื้อมารอบนี้ถือกว่ารอบก่อนนี่ต้นหมกม่วงต่อ
แดงแล้วนะหมดแดงที่พบให้
ซื้อมาสามต้น
น่ะ ให้เด้อ
ซื้อมาพอได้ปลูกไว้กิน หมกม่วงสามฤดูแล้วก็เขียวเสวยบ่ แล้วก็เขียวแล้วก็ เหลืองขมิ้นบ่ อืมนู่นนี่ย้อนเด้อพวกเก็บใบสมเสียว น้องรสชาติอะไรงัวเขาคอกซอยแม่ย่าแล้วก็เบิ่งน้อง เก่งเก่งมาฮะ ทุจ้าปลาลูกแน่ลูก สบายดีปลาลูกแน่ โหย่าใส่ชุดให้ได้มือนี้จักชุดยังโลดย่าแต่งให้ อยู่กับย่าแม่ลูกไปลูกย่าสบายดีโอ้เก่ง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 สุดยอด เก่งมากลูก เพื่อนเพื่อน ย่าใส่ส่งยังให้ คือรอแท้
ถ้าปักตุกหนักมันไปไว้ใส่
น้ำกระเต็มคันน้อง น้องหลีก็ไปเก็บผักขะแยงให้พวก อู้น้องหลีพวกเก็บผักขะแยง
เนี่ยได้หาหาเห็นจะได้
ฮะเราอยากเป็นลูกเจ้าอลีเด้แม่น้ำเพิ่นว่าเว้าอีกแล้วมือนี้นะตอนโลกหยา เจ้าอยากด่าเฮากะด่าโลดเจ้าอยากปล่อยเฮากะปล่อยโลดว่าซั่น อ้าวบ่ได้มักเป็นคนมักด่าปานนั้นว่ะ เฮาอยากฟังเจ้าด่าห่วย สรุปแล้วหรืออลีน่ะเต็มอยู่บ่เนย
อือฮึ
ห่วยแม่น้ำว่าแปลกๆก็ได้ดิ
ใส่ ใส่เกียร์หานะหอหอ
นั่งคิดหลายแน่น้องลีกะ คิดหลายๆเรื่องของนางอะไรชีวิตของนาง
น้อยหน่อยเนี่ยไป
อืม เธอคิดอยากให้ใส่พ่อก็ให้ดำหน้ามือนะให้ใส่พ่อ
เป็นยังคือให้
อืม จากน้ำเล่าเราก็เครียดในชีวิตของเราแหละ ห่วยบ่อยากเป็นลูกแม่น้ำแท้ๆนายได้บ่อยากเป็นบ่
เป็น
โอ้อยากเป็นอะไรอยู่บ่
เป็น
เห็นแล้ว แม่เดี๋ยวซาอุ่มมาเลยเดี๋ยวแม่น้ำต้มห้อยก่อน เก็บใบถุงเสียวมาใส่นี่นะห้อยนี่มาต้มให้บักห้ำนี่ ห้อยจูบนี่น้ำหน่อยมากินอยู่ นี่ห้อยเชอรี่นี่เฮากับสิต้มแล้วก็เฮาก็ ไปเบิ่งมากล้วยดูร้อย เหลืองแล้วบ่ให้น้องกินแน่หมากได้ที่มันเหลืองๆน่ะ
ที่มันต้องมา
ไปเบิ่งก่อน ถ้ามีหมากเดียวก็ให้น้องซะ ถ้ามีสองหน่วยสามหน่วยก็ซุมเจ้าก็กินโลด
มันเหลืองครับ
ใส่
เหลืองแล้วสองหน่วย
ใส่เบิ่งให้ป้าลุงมึงดู
สองหน่วย
เหลืองสองหน่วยซุมเจ้าก็ฮักครึ่งกันเอาหน่วยสุกๆแห้งๆน่ะให้น้องนี่หน่วยนี่กลางนี่เออ นอกนั้นกับพันซุกบ่
นั่น
เออซุมเจ้าก็คนละครึ่งกันเปามีดปาดตัดออกโลด
ดีคือ เอาไว้นะซะ
เอาชาเอาไว้
ของน้องเด้
ไอ้บางห้ามหน่วยหนึ่ง เออบางห้ามอย่าพาลูกอย่ากินนั่นนั่นเปลือกมัน บอกก่อน
อาชิบอกให้นะ
ไปปอกน้ำเอื้อยพุ่น
เดี๋ยวนอกพี่
ไปออกนอก กล้วยกับประมาณสามสี่หวี จ้าเอจ้าเอพุ่นนะ
นั่งตัดงาน
โอ้ยญาติมันบ่ครึ่งปะนั่นบ่เดี๋ยวนี้ สิบ่หูจักครึ่งเอ้ย อ่ะสำนี้แหละ เอาโลด นี่คัน เออคนละครึ่งคนละครึ่ง กินโลด
แม่ตัดให้แม่เห็ดให้
อืมครึ่งอยู่ดอก กินน้องเด้สะ เออกินให้ป้าลุงเบิ่งได้ลูกละ แซ่บบ่ เออโดยสิ บ่ดูโดย น่ะถ้าเจอถ้าเจอห้องแม่ดู ถ้าเจอตาโต ภาษาหยังเฮ้ย ฮะ ไผอาบน้ำให้ลูก ไผอาบน้ำให้ลูกล่ะ บ่แม่น
งา งาเมื่อ
ย่าได้อาบน้ำให้นะ
งาหยา
แม่ขึ้นมาค่ำแน่ หนึ่งเขาก็ฮักกะซุก ย่าอาบให้มังหามบ่
อืม
โอ้ ย่าแพงมังหามบ่ อืมอาจารย์มังหามแพงย่าอยู่
อืม
โดยสิ อัพ กินกัดกินน่ะมึงแน่เอ่ยกินเบิดนะพวก สองสาวกินเบิดแล้ว
จะ จุจะจุ
อืม เบิดแล้วห้ามกัดตุ้ยๆโลด กินกล้วยจังมีวิตามินซีหลาย
เบิ่งเลย
ว่าจังได้น้องเนย อันนี้ต้มหน่อไม้นี่ ไว้เดี๋ยวยังบ่ทันได้จืดดอกจ้ะได้มาแต่หวยแน่แล้วก็ซับเอาในกอแน่ไว้ต้มกินกับแจ่ว นี่เห็ดที่เราหามาได้พี่น้องเอ้ย
แม่บอก
ผสมปนกันทั้งเห็ดกอแล้วก็ เห็ดไข่น้ำ เห็ดปวกน้ำเนาะจ้ะนี่นี่เห็ดปวก เห็ดปวกแกงรวมๆมานี่แกงใส่ผักขะแยงคือเก่า กิน เบิ่งน้องเด้อร้อย ต้มต้มพระเห็ด เสียบใส่ไม้แล้วก็เห็ดแจ่ว แล้วเนยพยากินใส่ตำมาม่า
แล้วมาม่าแล้วก็ใส่แจ่วเห็ดแจ่วค่ะเล็ก
อืม บ่
ได้
รอบหนาสักก่อน ห้อยก็เอาปล่อยปล่อยน้องน้ำแล้วก็
น้องกันแหละต่อยน้องกันแหละ
แม่น กินน้ำ
ห้าแล้วเกิดเหยียบงูหยอดเดือหยอดเดือ
จิเหยียบงูบ่
เกือบ อันมันเกี่ยวมันเกี่ยวก็เลยนะ
<laughs>
นอนรับเลย
นอนรับเลยงูนะ
โตเป็นไง
ต้มห้อยก่อนจะสิแกงเห็ด ผักขะแยงกันเก็บมาแต่ว่ามันบ่พอให้น้องหลีไปเก็บใหม่ผักขะแยง ผักขะแยงหลายช่วงนี้เนาะเนย บ่คือยามแล้งยามแล้งผักขะแยงอึด
พักแยง
จนได้ซื้อข้าวบ่แลงยามแล้ง
มาอะไรวะดิกี้ได้ไปหาพักแยง ตาหนึ่งกันมาหมัดไว้หมัดไว้
อืม
เหลือกมัน
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
มันหาวัวดิ
เบิดบ่เนย
เอานี่กล้วยฮะ
เอาน้ำใส่เอาใบส้มเสียวลง ไปแล้วเขาจังล้างอีกน้ำ อืม เอาออกในเฟือง เออเอาใบส้มเสียวมาลง
ลุกขึ้น
เอาเกลือใส่เด้อ
แมวยังเลยบ่ะ
จังนัว
ไปบ้างลูกเจ้าจะแปลกยัง
มังห้ามเฮ็ดอิหยังนะลูก ตั้งหมู่แท้เจ้านะ
นั่นแม่ไปแล้วโอ้ย
มากับบ่จื้อเฮาผู้เจ้าบ่หลีดน้ำใส่มันแน่ บ่เคยเห็นคนงามบ่สิ อย่าพาเด้อจ้าอย่าพาอย่าพา ลงลงก่อนเจ้าเกลือใส่แล้วขอยข้างขึ้นเอง ใส่เอาทานใส่ก่อน
โอ้แสบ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  ไม่บาดเนาะ
ให้เอากระสอบทานขึ้นมายืนมาให้ข่อยเลยเด้อ สองก็ได้กับเอื้อดีนะแล้วข่อยสิหับมาทางซัน โตเฮาอันเอามาใหม่ๆเด้อลิด คือสิติดง่ายอยู่
มึงอย่าไม่อย่าไม่เฮ้ยแม่มึงมาได้เนี่ย
ห้าสิบสี่ปี
ไป
เอื้อลิด
ทำจะปีห้าแปดปีห้า น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่
พวกเราก็มาแต่ดูดน้ำออกจากเขา
ไรเกิน
มาเนาะมา
น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่ต้นดังปัง โอ้
เสียงสนั่นอยู่ป่าลุงเอ้ยผู้น้อยๆนี่ก็พอแห้ง พูนเฮ็ดนะ ฮะเขาว่าได้ลิด
โอ้ โอ้
ฮะ
โอ้ เสร็จ เสร็จแม่แม่เอาแบบพามาเสร็จ
ไปแพ้ไปแพ้น้องนั่นเลยไปหอดพุ่น
โอ้ขี้ดื้อนะแพ้
มักดก ไปเลยเอาน้ำมาล้างลงแล้วแม่เจ้าเฮ็ดนะ ผู้มันสิเช็ดเองมาแล้วพ่อ เฮ็ดเปื้อนนะมา เอาน้ำมาล้างก่อน มันคือเก่าแล้วผาเช็ดคำบ่ล้างลง ตักน้ำมาโลกเขาสิล้างให้ดอก ตูจุดจุดตูจุดอยู่มาฮัมเลขสิออกยังฮัม เลขสิออกยัง
ออกแมวบ่
เลขสิออกยัง เลขสิออกยังบอกแม่ดู ออกเลขคุ้ยบ่ โอ้ นี่แหละ บ่มี <laughs> จับโจจับโจจับโจ
เบิ่งกะลีก่อนเลยคุยกับไผ
อืม พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอะไรที่มาเบิ่งมาส้ม